สวัสดีนะครับนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนวิธีการคำนวณหาดอกเบี้ยนะครับจากการขายตามสัญญาผ่อนชำระ วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือ วิธีค่ารายปีนะครับไปแล้วทีนี้มันก็จะมี วิธีนะครับในการคำนวณหาดอกเบี้ยจากการขายตามสัญญาผ่อนชำระ วิธีที่สองนะครับซึ่งซึ่งเราเข้าใจนะครับว่าวิธีที่หนึ่ง เนี่ยคือค่ารายปีเนี่ยมันจะใช้กับการขายอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับแล้วก็มีอายุในการผ่อนชำระเนี่ยสิบปีขึ้นไป สิบถึงสิบห้า ปีเนี่ยก็ได้ใช้วิธีค่ารายปี ทีนี้วิธีที่สองเนี่ยเราเราเรียกว่าวิธีผลรวมจำนวนตัวเลขนะครับ sum of digits เนี่ยนะครับบ้านเราก็ sum of digit นะครับ digital เนี่ยนะครับ วิธีนี้นะครับดอกเบี้ย คิดเพิ่มจากเงินต้นหรือราคาเงินสดสุทธิในอัตราที่ตกลงกันนะครับตามระยะเวลาของสัญญาขายผ่อนชำระ แล้วรวมดอกเบี้ยเข้ากับเงินต้นเพื่อให้ได้จำนวน หนี้ทั้งสิ้น พอได้หนี้ทั้งสิ้นแล้ว ก็หารด้วยจำนวนงวดที่ต้องส่งชำระเพื่อให้ได้จำนวนเงิน ที่ส่งแต่ละงวด งวดละเท่าๆกัน นั่นหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า สมมติ เราขายตามสัญญาผ่อนชำระราคา หนึ่งแสน มีคนเอาเงินดาวมาวาง หนึ่งหมื่น นะครับ บอกว่าเราจะขายในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราก็เอา หนึ่งแสน มาหักด้วย หนึ่งหมื่น ก่อนเพราะมันมีเงินดาวอย่างเงี้ยนะครับเหลือเท่าไหร่เราก็มาคูณด้วยอัตราดอกเบี้ย นะครับนะคูณอัตราดอกเบี้ยคูณระยะเวลาเข้าไปเรียบร้อย ก็เอาเงินต้นกับดอกเบี้ยมารวมกันเสร็จแล้วก็มาหารด้วยจำนวนงวดนี่คือหลักการ ในการคิดแบบวิธีผลรวมจำนวนตัวเลขนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่าง เขาบอกว่านะครับเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองห้า เอ็กซ์ หก กิจการขายเครื่องจักรนะครับในราคา สี่แสน บาทนะฮะเครื่องจักรมีราคาทุน สองแสนสี่หมื่น บาท โดยกำหนดให้ชำระเงิน ทันทีณวันทำสัญญา หนึ่งแสน บาทนั่นก็คือเงินวางเริ่มแรกหรือเงินดาวนะครับ หนึ่งแสน บาทที่เหลือให้ผ่อนชำระทุกสิ้นปีรวมห้างวด โดยคิดดอกเบี้ยในอัตรา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้คือข้อมูลที่เรามีนะครับทีนี้มาดูวิธีการ เราก็ต้องคำนวณออกมาเหมือนเดิมนะครับว่า ราคาของเงินสดสุทธิที่ต้องเอาไปคิด ดอกเบี้ยเท่าไหร่เสร็จแล้วก็คำนวณหาดอกเบี้ย ในระยะเวลาห้าปีออกมาว่ามันเป็นเท่าไหร่ หลังจากนั้นนะครับเราก็มารวมกันกับ เงินสดสุทธิที่ต้องคิดดอกเบี้ยมันก็จะเป็นจำนวนเงิน หรือจำนวนหนี้ที่ค้างทั้งสิ้นเราก็เอาจำนวนงวดเนี่ยไปหาร มันก็จะได้ จำนวนหรือเรียกจำนวนเงินที่ต้องชำระในแต่ละงวดเองดูวิธีการนี้นะครับ วิธีการในการคำนวณหานะครับเราก็จะนำราคาขายตามสัญญาผ่อนชำระตั้งนะครับ หักด้วยราคาทุนก็คือ สองหมื่นสี่พัน ก็จะเป็นกำไรขั้นต้นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ทีนี้ มันมีเงินวางเริ่มแรกหรือเงินดาวเนี่ย หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้น มูลค่าสุทธินะครับ หรือเรียกว่าราคาเงินสดสุทธิที่ต้องคิดดอกเบี้ย ก็คือ เราก็เอา อ่าหนึ่งแสนอ่าโทษนะครับเอาสี่แสนมาหักด้วย เงินดาว หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้นมันก็จะมีราคาเงินสดสุทธิอยู่ที่ สามแสน บาท นะครับเราก็เอา สามแสน เนี่ยมาบวกด้วยดอกเบี้ยเพราะว่าวิธีนี้เขาเขาบอกว่าให้เอาดอกเบี้ยมาบวกเข้าไปแล้วค่อยไปคำคำนวณหารด้วยจำนวนงวด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนวณหาดอกเบี้ยก่อนโดย นำนะครับเงินสดสุทธิที่ต้องคิดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็คือ สามแสน บาทเนี่ย มาคูณด้วยอัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยระยะเวลาก็คือคูณด้วยห้างวดนั่นเองอ่ะคูณคูณด้วยจำนวนงวดนั่นเองนะครับ มันก็จะได้ดอกเบี้ยออกมาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เมื่อเรานำราคาเงินสดสุทธิไปบวกด้วยดอกเบี้ย ก็จะได้จำนวนหนี้ที่ค้างทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ ก็ ทีนี้ก็บอกว่าต้องผ่อนชำระทั้งหมดเนี่ยก็คือห้างวดแล้วก็ห้านี่มาหารเข้าไป เพราะฉะนั้นดังนั้นต้องผ่อนชำระงวดละเนี่ยก็เอา สี่แสนแปดหมื่น หารด้วยห้าก็จะได้เท่ากับ เก้าหมื่นหกพัน บาท ทีนี้ การคำนวณหา ผลรวมตัวเลขเนี่ยครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นั้นเขาบอกว่า สำหรับ วิธีการนะครับในการคำนวณดอกเบี้ยของแต่ละงวดที่ส่ง จะคำนวณได้ดังต่อไปนี้นะครับเขาบอกว่า ดังต่อไปนี้นะครับเราบอกว่าผลรวมของจำนวนตัวเลขห้างวดก็คือ เราก็ มันก็จะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าใช่ไหมครับ เราก็เอาเลขหนึ่งไปบวกด้วยเลขสองบวกด้วยเลขสามบวกด้วยสี่บวกด้วยห้าก็ได้เท่ากับสิบห้า หรือแทนค่าด้วยสูตรดังต่อไปนี้นะครับ n วงเล็บเปิดนะครับ n บวกหนึ่งวงเล็บปิดหารด้วยสองนะครับทีนี้ถ้าเราแทนค่าเข้ามาในสูตรนะครับมันก็จะเป็น ห้า n ก็คือ จำนวนงวดนะครับ คูณด้วยนะครับ n บวกหนึ่งก็คือคูณด้วยห้าบวกด้วยหนึ่ง หารด้วยสอง ก็จะได้เท่ากับสิบห้าเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถ้าเราใช้ตามสูตรก็จะใช้ n นะครับคูณด้วย n บวกหนึ่งหารสองนะครับ หรือถ้าหากเราจะเอาแบบตัวเลขมารวมกันเรียก ผลรวม จำนวนตัวเลขเนี่ยก็ เอาค่าเอางวดเนี่ยมาแบ่งออกไปนะครับว่ามันมีตัวเลขอยู่ในนั้นเท่าไหร่ นะสมมุติถ้ามันเป็นแปดงวดนักเรียนก็ต้องเอาหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับวิธีการในการคิดนะครับสำหรับ การคำนวณหาดอกเบี้ยของแต่ละงวดนะครับที่เรียกว่าผลรวมของจำนวนตัวเลขก็จะได้ประมาณนี้นะครับวิธีการหาได้สองรูปแบบนะครับ ใช้สูตรหรือใช้การ เอาตัวเลขมารวมกัน นะครับ ทีนี้ในการคำนวณหาดอกเบี้ยของงวดที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่และงวดที่ห้า ก็คือ การนำจำนวนดอกเบี้ยก็คือตามโจทย์เนี่ยก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนี่ถูกไหมครับที่เราคำนวณได้เนี่ยนะครับ มาคูณด้วย ถ้าในงวดที่ห้า คือในในปีที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะเหลือค่างวดอยู่ หรือเหลือจำนวนงวดอยู่ทั้งหมดห้างวดแล้วก็ มาคูณด้วยห้าหารด้วยจำนวนตัวเลขก็คือหารด้วยสิบห้า ในปีถัดมามันเหลืออยู่สี่งวดใช่ไหมครับแล้วก็แสนแปดหมื่นมาคูณด้วยสี่หารด้วยสิบห้าก็ไล่ไปครับปีต่อไปก็เหลืออยู่สามงวดเหลือสองงวดเหลืออยู่หนึ่งงวดตามลำดับ นั้นตัวคูณนะครับก็คือหารด้วยสิบห้าเนี่ยมันก็จะเป็น อดอกเบี้ยของงวดที่หนึ่งนะได้มาจาก ห้าก็คือตัวเลขของงวดสุดท้ายนะห้าเนี่ยก็คือตัวเลขของงวดสุดท้ายคืองวดที่ห้าส่วนสิบห้าก็คือผลรวมตัวเลขนะครับดังที่เราคำนวณได้เนี่ยนะครับ ดอกเบี้ยงวดที่สองทำไมมันเป็นสี่ส่วนสิบห้าก็คือ มันก็จะเหลือที่เราเรียกว่า ตัวตัวเลขสี่ก็คือตัวเลขของงวดสุดท้ายใช่ไหมครับ แล้วก็สิบห้าก็คือจำนวนของ ผลรวมตัวเลขนะครับ ซึ่งมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นะงวดถัดไปก็จะเป็นสามส่วนสิบห้านะครับเอาแสนแปดหาคูณด้วยสามหารสิบห้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ต่อไปก็แสนแปดคูณด้วยสองหารสิบห้าแสนแปดคูณด้วยหนึ่ง หารด้วยสิบห้าเพราะนั้นนะครับดอกเบี้ยของแต่ละงวดก็จะมีจำนวนที่ลดลงนะครับทำไมมันลดลงก็เนี่ย ตัวคูณมันนะครับมันมันลดลงไปเรื่อยๆ ปีแรกมันมีตัวคูณอยู่ตั้งห้าโน่นใช่ไหมครับปีที่สองเหลือสี่ปีที่สาม อ่าก็เหลือสามงวดที่สองก็เหลือสองเหลือหนึ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมาดูถ้าเราเอามาเข้าตารางในการคำนวณก็จะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับตารางการคำนวณนะครับจากโจทย์นะครับวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยนะครับ เราคำนวณหาว่ามันมีหนี้คงเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับตามที่คำนวณได้นะครับ หนี้คงเหลือณวันที่หนึ่งมกราคมตามโจทย์บอกว่ามันขาย สินค้าได้นะครับในราคา เครื่องจักรเนี่ยนะครับในราคา สี่แสนบาทใช่ไหมครับมีเครื่องจักรมีราคาทุนอยู่ สองแสนสี่หมื่น แล้วก็ณวันทำสัญญามีการวางเงินดาวไว้ หนึ่งแสน แล้วก็ มีอัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้ผ่อนชำระห้างวดนะครับมาดูตารางนะครับ วันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยนะครับหนี้คงเหลือทั้งหมดก็คือ ห้าแสนแปดหมื่น บาท นะครับจริงแล้วมันมันคิดผิดนะครับนี่ <laughs> นักเรียนเนาะใช่ไหมครับ ดูดีๆสิ ขายเครื่องจักร สี่แสน เครื่องจักรมีราคาทุน สองแสนสี่ อืมนะครูว่ามันทำโจทย์มาผิดนะครับตัวนี้ นะครับมันน่าจะทำตารางโจทย์นี้มาผิดแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับหลักการเดี๋ยวเราอธิบายง่ายๆนะครับสมมุติว่า นะครับสมมุติว่าเอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ สมมุติว่ามันขาย มีมันประกาศขายในราคา ห้าแสนแปดหมื่น แล้วกันนะครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับในวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยมันมีการ คิดดอกเบี้ยโทษนะครับมีการวางเงินดาวน์ หนึ่งแสน บาทเพราะนั้นนะครับ ซึ่งเงินดาวน์ หนึ่งแสน บาทเนี่ยมันก็จะเป็นการชำระเงินต้นไปด้วยใช่ไหมครับเงินต้นมันก็จะลดลงเพราะฉะนั้นณวันที่หนึ่งมกราคมณวันที่ขายเนี่ยนะครับมันก็จะมีหนี้คงเหลืออยู่ทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่น บาท นะครับ จริงๆมันต้องมาแก้โจทย์ตรงนี้นะครับ <laughs> มันจะได้ตรงนะครับมันคำนวณมาแบบหนึ่งโจทย์มันก็ผิดไปแบบหนึ่งนะครับถ้าถ้านักเรียนเข้าใจวิธีการคำนวณแล้วก็อย่าลืมมาแก้ตัวเลขที่อยู่ในตารางนี้ด้วยนะครับตรงนี้ต้องเป็น สี่แสนนะครับ สี่แสน หักด้วย หนึ่งแสน ก็จะเหลือ สามแสน อย่างนี้นะครับอ่ะไม่เป็นไรครับก็คำนวณไปนะครับ จะได้เข้าใจนะครับตอนนี้มันก็คิด เบลอๆนะครับหนังสือ ต่อมานะครับเขาบอกว่าชำระ ห้างวดใช่ไหมครับ งวด ห้างวดเป็นระยะเวลา ห้างวดเนี่ยปีละหนึ่งครั้งจำนวนห้างวดเพราะฉะนั้นในงวดที่หนึ่งที่เราชำระนะครับที่เขาชำระค่างวดเนี่ยก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ หก เนี่ยนะครับจำนวนเงินงวดเนี่ยมันจะเท่ากันเพราะว่าเราคำนวณออกมาจากตารางนี้จะเห็นว่า เมื่อเราเอาจำนวน เราจะหาว่าในแต่ละงวดต้องผ่อนชำระเท่าไหร่เนี่ยเราต้องเอาจำนวนหนี้ค้างที่ค้างทั้งสิ้นก็คือ สี่แสนแปดหมื่น ตามที่เราคำนวณได้นะครับมาหารด้วยห้างวด นะครับมันก็จะตกงวดละ เก้าหมื่นหกพัน บาทเพราะฉะนั้นตั้งแต่งวดที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ย จำนวนของเงินงวดเนี่ยมันจะเท่ากันก็คือ เก้าหมื่นหกพัน บาท ทีนี้มาดูงวดที่หนึ่งคือเดือนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ หก เนี่ยนะครับเงินงวดมันก็คือ เก้าหมื่นหกพัน บาท ทีนี้ดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยวิธีการคิดดอกเบี้ยคิดยังไงอะนะครับเขาบอกว่า ให้เอา มูลค่า ของดอกเบี้ยทั้งสิ้นใช่ไหมครับดอกเบี้ยที่เราคำนวณได้ก็คือ แสนแปดหมื่น ใช่ไหมครับ ไปคูณด้วยนะครับ ผลรวมตัวเลข ก็คือ ตัวเลขตัวแรกก็คือเลขห้าเนี่ยก็คือตัวเลขของงวดสุดท้าย หารด้วย ก็คือส่วนมันก็คือสิบห้าก็คือผลรวมตัวเลข เพราะฉะนั้นในงวดที่หนึ่งเนี่ยก็เอา สี่เอ่อโทษนะฮะเอา หนึ่งแสนแปดหมื่น เนี่ยครับไปคูณด้วยห้าหารด้วยสิบห้าเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก็คือ เท่าไหร่ครับนี่ หกหมื่น บาท นะครับในงวดที่สองเราก็คำนวณไว้เลยก็ได้ครับงวดที่สองก็แสนแปดคูณด้วยสี่หารด้วยสิบห้าได้ สี่หมื่นแปดพัน ใช่ไหมครับงวดที่สามก็แสนแปดคูณด้วยสามหารสิบห้า ได้ สามหมื่นหกพัน นะครับงวดที่สี่ก็เอาแสนแปดคูณสองหารสิบห้าได้ สองหมื่นสี่พัน งวดที่ห้าก็เอา หนึ่งแสนแปดหมื่น คูณด้วยหนึ่งหารสิบห้าได้ หนึ่งหมื่นสองพัน อ่าทีนี้เราก็เอาตัวเลขมาลง ในในช่อง ชำระดอกเบี้ยก็ไล่ลงมานะครับนักเรียนจะเห็นว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับวิธีนี้นะครับดอกเบี้ยจะลดลงเรื่อยๆแต่ก็ยังมากกว่าวิธีที่หนึ่งคือค่ารายปีอยู่นะครับ ทีนี้เงินต้นนะครับคิดยังไงนะครับเงินต้นก็คิดแบบเดียวกันครับเราก็เอาเงินงวดตั้งหักด้วยดอกเบี้ยก็จะเป็นเงินต้นในแต่ละงวดนะครับอย่างเช่นงวดที่หนึ่งเนี่ยมีเงินงวดอยู่ทั้งหมด เก้าหมื่นหกพัน ใช่ไหมครับ มีดอกเบี้ยอยู่ หกหมื่น เอาหักกันนะครับก็จะเป็น ชำระเงินต้นในงวดที่หนึ่งนี้ สามหมื่นหกพัน บาททีนี้หนี้คงเหลือหายังไงนะครับนักเรียนก็ เอายอดคงเหลือนี่ตั้งเนาะเอายอดคงเหลือณวันที่หนึ่งมกราคมนี่ตั้งหักด้วย นะครับชำระเงินต้น หักด้วยชำระเงินต้น นะครับ ก็จะได้ หนี้คงเหลือออกมานะครับ อ่าโอเคนะครับก็คำนวณมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็หลักการเดียวกันว่าในปีสุดท้ายมันก็จะไม่มีหนี้คงเหลือแค่นั้นนะครับก็เข้าตารางเข้าสมการออกมานะครับดูวิธีการนะครับในการคำนวณทีนี้ ก็บอกว่านะครับการคำนวณหนี้คงเหลือในแต่ละงวดเนี่ยนะครับให้ จำนวนเงินในช่องหนี้คงเหลือเนี่ยหักด้วยจำนวนเงิน งวดในแต่ละงวดเหมือนกับที่ครูอธิบายเมื่อกี้นะครับจากรายละเอียดนะครับหลังจากชำระค้างงวดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้า เอ็กซ์ หก แล้วจำนวนหนี้คงเหลือจะมีจำนวนเท่ากับ สี่แสนแปดหมื่น ลบด้วย เก้าหมื่นหกพัน นะครับก็จะได้เท่ากับ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับหนี้คงเหลือ นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ลบด้วย เก้าหมื่นหกพัน นะครับได้ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับ เอาเอาเนี่ยนะครับหนี้คงเหลือมาหักด้วย เงินค่างวดนะครับเอาหนี้คงเหลือมาหักด้วยเงินค่างวด นะครับก็ได้ สามแสนสี่หมื่น นะครับในทำนองเดียวกันนะครับเป็นที่น่าสังเกตว่าการคำนวณดอกเบี้ยตามวิธีที่สองนี้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่กำหนดมา วิธีนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่า หลักการบัญชีนะครับเกี่ยวกับดอกเบี้ยการขายตามสัญญาผ่อนชำระเนี่ยมีอยู่ว่าถ้าดอกเบี้ยเป็นจำนวนเงินมากควรแยกดอกเบี้ยไว้ต่างหากจากรายการขายสินค้า แต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัตินี่ครับคงไม่มีใครที่ แยกว่าเอ้ย เนี่ยเงินต้นเท่านี้นะ ดอกเบี้ยเท่านี้นะให้เราเห็นใช่ไหมครับเพราะว่า ในปีแรกๆเนี่ยจะเห็นว่าดอกเบี้ยมันสูงเงินต้นมันต่ำถ้าเราคำนวณหาไม่ว่าจะเป็นวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่นิยม หลักการในบัญชีมันบอกว่าต้องแยกแต่เวลามาทำจริงๆแล้วมัน มันไม่อยากให้ลูกค้าเห็นหรอกว่า ดอกเบี้ย มันเป็นเท่าไหร่มันมีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า อีกแบบหนึ่งถ้าถ้ามันมีการรับรู้เนี่ย มันก็ต้องไปไปแสดงรายการพวกนี้ให้มันปรากฏอยู่ในงบการเงิน เมื่อมันปรากฏอยู่ในงบการเงิน มันก็ต้องมีการเสียภาษีเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เขาจึงไม่ นิยมหรือมักจะไม่บันทึก แยกดอกเบี้ยออกมาจากราคาขาย แล้วก็ไม่บันทึกบัญชีรายได้ดอกเบี้ยจากการขายโดยผ่อนชำระให้ปรากฏในบัญชี นะครับ แต่ ถ้าหากเป็นกิจการที่จำหน่ายอสังหาริมทรัพย์ ก็คือมีมูลค่าของสินสินทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์นั้นสูง เนี่ยอย่างเช่นเขาขายที่ดินเนี่ยเขายกตัวอย่างมาเนี่ยเขาบอกว่ากิจการที่จำหน่ายที่ดินหรือรถยนต์โดยวิธีผ่อนชำระ มักจะต้องการให้ผู้ซื้อนี่ทราบ ทั้งราคาขายเงินสดและราคาขายตามสัญญาผ่อนชำระ เพราะดอกเบี้ยที่คิด เป็นจำนวนมาก การลงรายการบัญชีกรณีนี้จึงต้องแยกบัญชีดอกเบี้ยที่คิดไว้ในบัญชี อ ออกมาต่างหาก นะครับเรียกว่าบัญชีดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ Union Interest นะครับ ถือเป็นรายได้รอตัดบัญชีแล้วจึงโอนดอกเบี้ยนี้ไปเป็นรายได้ของแต่ละปีตามส่วนของเงินงวดที่ชำระแล้วนะครับก็คือถ้าเราพูดแบบนี้ ก็คือเหมือนกับเราตั้งบัญชีไว้ใช่ไหมครับตั้งบัญชีดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงินไว้ เสร็จแล้วในงวดที่หนึ่งก็ไปโอน ดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงินนี้ออกไปนะครับเป็นดอกเบี้ยที่เราได้รับชำระของปีหรือของงวดนั้นๆไป นะครับก็จะเป็นหลักการในการบัญชีคล้ายๆกับรายการปรับปรุงโดยทั่วไปนะครับ มาดูวิธีการทางบัญชีมันนะครับ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบนะครับเดี๋ยวนักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า กิจการที่แสดงดอกเบี้ยจากการขายตามสัญญาผ่อนชำระเนี่ยครับแยกไว้ในบัญชีดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับเป็นบัญชีรายได้รอตัดบัญชี แล้วจึงโอนไปเป็นรายได้ของแต่ละปีตามส่วนของดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับแต่ละงวดหรือตามส่วนของเงินงวดที่เก็บได้นั้น จึงเป็นกิจการ ที่ถือหลักการบัญชีตาม Account Basic นะ จากตัวอย่างข้างต้นเนี่ยครับบอกว่า ราคาทุนมันคือ สองแสนสี่หมื่น ขายโดยผ่อนชำระ สี่แสน เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองห้า เอ็กซ์ หก กำหนดชำระเงินดาวเนี่ย หนึ่งแสน บาทที่เหลือก็บวกด้วยอัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับและชำระเป็นเงินงวดเท่าๆกันทุกวันสิ้นปีเป็นระยะเวลาห้างวดดอกเบี้ยนะครับ ทั้งสิ้นนะครับที่เราคำนวณได้ก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะฮะซึ่งเป็นการคิดดอกเบี้ยตามวิธีที่สอง รายการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการขายตามสัญญาผ่อนชำระและการโอนดอกเบี้ยก็จะแสดงไว้ดังต่อไปนี้นะครับในปีที่หนึ่งเนี่ยณวันที่มีการขายนะครับ ก็ ขายเนี่ยมันก็ขายตามสัญญาผ่อนชำระนะครับแล้วก็มีการคิดดอกเบี้ย ที่ยังไม่ได้รับเงินไว้เพราะฉะนั้นนะครับณวันที่ขายจะเห็นว่า มันมีการได้รับเงินดาวเข้ามาด้วย นะครับเราจะบันทึกบัญชียังไงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เดบิตเงินสดนะครับเดบิตเงินสดที่เป็นเงินดาวเข้ามา หนึ่งแสน บาท นะครับเครดิตขายตามสัญญาผ่อนชำระก็คือขายไป สี่แสนแปดหมื่น ถูกต้องไหมครับขอโทษนะฮะ สี่แสน เครดิตดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงินที่เราคำนวณได้นะครับก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาห้างวดนั้นก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับนำบัญชีด้านเดบิตกับเครดิตมาหักกันก็จะเป็นบัญชีลูกหนี้ขายตามสัญญาผ่อนชำระก็คือ สี่แสนแปดหมื่น บาท นะครับมันณปีที่หนึ่งนี้ก็เรียกว่าการบันทึกการขายตามสัญญาผ่อนชำระ นะครับ ทีนี้นะครับณวันสิ้นปีที่หนึ่ง ก็เป็นการชำระค่างวดงวดที่หนึ่งนะครับก็เดบิตเงินสดนะครับเครดิตลูกหนี้ขายตามสัญญาผ่อนชำระออกไป และในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็จะมีการบันทึกรับรู้หรือมีการโอนดอกเบี้ยที่ได้รับเงินแล้ว นะครับโดยไปตัดออกจากบัญชีดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงินที่เราบันทึกไว้นะครับแสนแปดเนี่ยที่เราตั้งไว้เนี่ยเป็นบัญชีรอตัดบัญชีนะครับพอมันได้รับเงินค่างวดเข้ามา มันก็จะมีการตัดดอกเบี้ยเราเรียกว่าโอนดอกเบี้ยที่รับเงินแล้ว ดอกเบี้ยมันเท่าไหร่ตามที่คำนวณก็คือหก หกหมื่น บาทใช่ไหมครับในงวดที่หนึ่ง แล้วก็บันทึกบัญชีว่าเดบิตดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงิน หกหมื่น นะครับมันก็จะตัดกันนะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้อยู่เครดิตพอเราเดบิตก็จะตัดกันใช่ไหมครับชื่อเดียวกันอยู่คนละด้านมันลบกันนะครับ เครดิตรายได้ดอกเบี้ยก็คือรับรู้เป็นรายได้ของงวดปีที่หนึ่งนี้เข้ามาเลย หกหมื่น บาทนะครับต่อไปในสิ้นปีที่สองเห็นไหมครับก็บันทึกการรับเงินนะครับ แล้วก็รับเงิน ค่างวดงวดที่สองก็เดบิตเงินสด เก้าหมื่นหกพัน เครดิตลูกหนี้ขายตามสัญญาผ่อนชำระเสร็จแล้วก็มาบันทึกการรับรู้ดอกเบี้ยที่ได้รับเงินแล้วก็เดบิตดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงินเครดิตดอกเบี้ย นะครับหรือรายได้ดอกเบี้ยดอกเบี้ยรับก็ได้นะครับนักเรียนตัวเดียวกันนะครับ สี่หมื่นแปดพัน อันนี้ก็มาจากตารางเนาะเราคำนวณได้ นะครับจากที่เราคำนวณได้นี่แหละครับเนี่ยดอกเบี้ยที่เราคำนวณได้เห็นไหมครับ หกหมื่น สี่หมื่นแปดพัน สามหมื่นหกพัน สองหมื่นสี่หมื่น หมื่นสองพัน ก็มาตามส่วนนะครับนักเรียนก็รับรู้มาทีละงวดทีละงวดไล่มาจนถึงงวดสุดท้าย นะครับ อันนี้ก็เป็นงวดที่สามใช่ไหมครับ ก็บันทึกออกมาว่ามีการรับค่างวดเข้ามาเท่าไหร่เดบิตเงินสด เก้าหมื่นหกพัน เครดิตลูกหนี้ขายตามสัญญาผ่อนชำระ เก้าหมื่นหกพัน นะครับก็เป็นการบันทึกการรับชำระค่างวดงวดที่สามนะครับเสร็จแล้วก็มาโอนดอกเบี้ยก็เดบิตดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงิน สามหมื่นหกพัน เครดิตรายได้ดอกเบี้ยใช่ไหมครับงวดที่สี่ นะครับก็บันทึกการรับเงินค่างวดพร้อมกับโอนดอกเบี้ยนะตามปกติ แล้วก็งวดที่ห้าก็ปฏิบัติเหมือนกันนะครับ อันนี้คือหลักการวิธีการนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าจากตัวอย่างการลงบัญชีข้างต้นแสดงว่าการชำระเงินงวดทุกวันสิ้นปีเนี่ยนะครับการปรับปรุงรายได้นะครับก็จะทำในวันสิ้นปีแล้วก็โอนตามดอกเบี้ยที่แท้จริงในตารางดอกเบี้ย แต่ถ้าสัญญาขายตามสัญญาผ่อนชำระเนี่ยครับตกลงให้ชำระเงินงวดเป็นรายเดือน การปรับปรุงโอนรายได้ดอกเบี้ยของปีก็จะปรับปรุงรวมทั้งสิ้นในวันสิ้นปีหรือจะปรับปรุงโอนในแต่ละงวดที่ชำระเงินทุกวันสิ้นเดือนที่ชำระเงินก็ได้ นะซึ่งจะได้รายได้ดอกเบี้ยทั้งสิ้นของปีเป็นจำนวนเท่าใดนั้นนะครับ เป็นคือคุณบอกว่า จะได้รายได้ดอกเบี้ยทั้งสิ้นของปีเป็นจำนวนที่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าวันที่กำหนดให้ชำระเงินงวดเนี่ยไม่ตรงกันกับวันสิ้นงวดบัญชี มันก็ต้องมีการปรับปรุงให้ได้ดอกเบี้ยเพิ่มเติม โดยคิดระยะเวลาจากวันที่ชำระเงินงวดครั้งสุดท้ายจนถึงวันสิ้นงวดบัญชีด้วย ก็คืออธิบายง่ายๆถ้าถ้ามันลงลงล็อกเนี่ยครับเป็น วันเดียวกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวันเดียวกันในปีหรือวันเดียวกัน ทุกเดือนเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอก ในการปรับปรุงก็ใช้หลักการตามธรรมดานะครับแต่ถ้าหากเมื่อไหร่นะครับที่วันมันไม่ตรงกัน เขาก็จะต้องมีการปรับปรุงรายได้ดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะครับโดยให้คิดระยะเวลาที่ชำระ เงินงวดครั้งสุดท้ายจนถึงวันสิ้นงวดในการเอามาเป็นระยะเวลาในการ คำนวณหาดอกเบี้ยนะครับ เขาบอกว่าการลงบัญชีตามสัญญาผ่อนชำระแบบแยกบัญชีดอกเบี้ยไว้ต่างหากนะครับเป็นบัญชีดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงินนี้ อาจปรับปรุงโอนดอกเบี้ยเป็นรายได้ประจำปีแต่ละปีตามอัตราส่วนของเงินที่เก็บจากลูกหนี้ได้แล้วเทียบกับราคาขายโดยผ่อนชำระดังกล่าว นะครับเขาบอกว่าเช่นจากตัวอย่างการคำนวณดอกเบี้ยตามวิธีที่สองข้างต้น นะครับรายการบันทึกบัญชีก็จะเป็นดังต่อไปนี้นะอันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง นะ ก็ดูว่ามันมันแตกต่างกันไหมนะครับณวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ เอ็กซ์ หก เนี่ยก็บันทึกการขายตามสัญญาผ่อนชำระก็เหมือนเดิมฮะเดบิตเงินสด หนึ่งแสน นะครับเดบิตลูกหนี้ขายตามสัญญาผ่อนชำระ สี่แสนแปดหมื่น นะครับเครดิตขายตามสัญญาผ่อนชำระ สี่แสน ดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท นะครับสิ้นปีที่หนึ่งครับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ หก นะครับก็รับชำระค่างวด งวดที่หนึ่งพร้อมกับโอนดอกเบี้ยที่ได้รับเงินแล้ว นะครับ ดอกเบี้ยที่รับเงินแล้วก็คือ สามหมื่นหกพัน ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับมันจะรับรู้เท่าๆกันทุกปีเลยดอกเบี้ยที่รับเงินแล้ว นะครับนะครับ สามหมื่นหกพัน ปี ปีที่สองก็ สามหมื่นหกพัน ปีที่สามก็ สามหมื่นหกพัน นะครับก็คือเขาบอกว่าดอกเบี้ยที่โอนเป็นรายได้ระหว่างปีนะครับคำนวณ เงินงวดที่รับจำนวนเงินก็คือ เก้าหมื่นหกพัน เทียบกับราคาขายทั้งสิ้น วิธีที่สองเนี่ยคือมันวิธีนี้มันเอาไปเทียบกับราคาขายทั้งสิ้น รวมดอกเบี้ยนะครับแต่ไม่รวมเงินดาวก็คือ สี่แสนแปดหมื่น คูณด้วยดอกเบี้ยที่คิดทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น เพราะฉะนั้นดอกเบี้ย มันจะเท่ากันทุกงวด นะครับก็คือ สามหมื่นหกพัน ก็คือเอา เก้าหมื่นหกพัน หารด้วย สี่หมื่นแปดหมื่น คูณด้วย หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับก็จะเป็นรายได้ดอกเบี้ยเท่ากับ สามหมื่นหกพัน นะ ซึ่งมันไม่เท่ากับดอกเบี้ยที่แท้จริงของงวดนะครับ บัญชีรายได้ดอกเบี้ยก็จะโอนปิดไปยังบัญชีกำไรขาดทุนแล้วก็แสดงเป็นรายได้ในงบกำไรขาดทุนเมื่อวันสิ้นงวด ส่วนบัญชีดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงิน ซึ่งมันเป็นบัญชีรายได้รอตัดบัญชีนะครับ จะมียอดคงเหลือในวันสิ้นปี แล้วก็จะแสดงในงบแสดงฐานะการเงินเป็นรายได้หักออกจากยอด เวลาหักเขาให้ไปหักออกจากยอดลูกหนี้ตาม สัญญาขายผ่อนชำระ แล้วก็ยกยอดไปในปีต่อๆไปนะครับยอดคงเหลือในบัญชีดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเงินนี้จะคำนวณ ได้เป็นร้อยละของยอดลูกหนี้ค้างชำระวันสิ้นปีนะครับ ก็เขาอธิบายตามนี้นะครับอันนี้คือวิธีการคำนวณหาดอกเบี้ยแล้วก็วิธีที่สองนะครับก็คือวิธีผลรวมตัวเลขนะครับแล้วก็ วิธีการบันทึกรายการคือบันทึกบัญชีตั้งแต่วันที่ขายมีการคิด คำนวณบันทึกค่าค่างวดบันทึกรับรู้ดอกเบี้ย นะครับบันทึกตัดโอนดอกเบี้ยที่ ได้รับเงินอย่างเงี้ยครับก็จะมีวิธีการตามที่ครูอธิบายตามที่หนังสือได้อธิบายให้นักเรียนเห็นนะครับก็ให้นักเรียนได้เข้าไปทบทวนเนื้อหาความรู้แล้วก็ฝึกนะครับทักษะ แบบฝึกหัดท้ายหน่วยเพิ่มเติมนะครับนักเรียนก็จะได้รับความรู้มากขึ้นแล้วก็สร้างทักษะความชำนาญให้กับตนเองนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับในการคิดดอกเบี้ยนะครับจากการขายตามสัญญาผ่อนชำระนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับนักเรียนครับ